ค่ะแอดมินน้องเดียนะคะ ชมรมรวมเพื่อนปั่นนะคะอยุธยานะคะ วันนี้เราจะมาตามรอยพระเจ้าทรงธรรมนะคะ พระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยานะคะ ในสมัยนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ วัดประดู่ทรงธรรมนะคะ มีประวัตินะคะวัดที่วัดนี้นะคะ มีทั้งวิชา มีการสอนวิชา มีการสอนหนังสือสอนทุกอย่างนะคะ เรื่อง การที่แบบว่าของขลังมีทุกอย่างในนี้นะคะ ทุกวิชาทุกแขนงนะคะ ที่ในวัดประดู่ทรงธรรมนี้นะคะ มีการสอนนะคะ การเรียนการสอนนะคะ พระเจ้าทรงธรรมท่านก็ นิมนต์พระนะคะ จากที่วัดนี้ค่ะ เข้าไปสอนในกรุงนะคะ ในเมืองหลวงนะคะ ไปสอนพระเจ้าทรงธรรมนะคะ ท่านก็ศึกษานะคะ เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์เรื่องทุกอย่างนะคะ เรื่องเกี่ยวกับศาสตร์การศึกษาเนี่ยฮะพระเจ้าทรงธรรมท่านก็ได้เชิญพระที่วัดนี้ไปสอนนะคะ ในพระราชวังนะคะ แล้วมีอยู่ในสมัยที่พระเจ้าทรงธรรมนะคะ พวกญี่ปุ่นนะคะ คิดการกบฏนะคะ คือก่อกบฏค่ะ คือควบคุมตัวพระเจ้าทรงธรรมนะคะ เอาไว้ที่ในกรุงนะคะ ในกรุงนะคะ ในเมืองหลวงนะคะ แล้วก็ พระ ที่วัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยนะคะ8รูปนะคะ เดินทางไปนะคะ ไปที่เมืองหลวงนะคะ ไปนำตัวพระเจ้าทรงธรรมออกมาจากการจับกุมของ ญี่ปุ่นนะคะ โดยที่ท่านเดินออกมานะคะ ทหารญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลย คือ จะใช้มนต์คาถานะจังงัง หรือว่ามนต์ที่แบบว่า ญี่ปุ่นเนี่ยคือทำตัวไม่ได้ทำร้ายท่านไม่ได้เลย คือต้องปล่อยให้ท่านเดินออกมา โดยสวัสดิภาพ เพราะว่า เขาเห็นพระเจ้าทรงธรรมเดินออกมา แต่เขาทำอะไรไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบว่า จารึกในประวัติศาสตร์นะคะ ว่าพระเจ้าในสมัยพระเจ้าทรงธรรมนะคะ มีเรื่อง อาคมมีเรื่องของขลังมีเรื่องการเรียนวิชานะคะ วิชาทางนี้นะคะ ทางไสยศาสตร์ หรือว่าทาง ทุกวิชาทุกแขนงค่ะ พระเจ้าทรงธรรมนะคะ ท่านเป็น พระมหากษัตริย์ที่ส่งเสริมพระพุทธศาสนานะคะ ทรงท่านแบบศึกษานะคะ ศึกษาพระธรรม ศึกษาพระไตรปิฎกทุกอย่างนะคะ ท่านเป็นคนเรียบเรียงหนังสือนะคะ เกี่ยวกับพุทธศาสนา เป็นพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งนะคะ ที่ส่งเสริม นะคะ แล้วก็ที่แล้วมาท่านก็เป็นผู้ค้นพบนะคะ รอยพระพุทธบาทนะคะ ท่านก็แบบว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่จะให้คนไทยประเทศไทยเนี่ยคือเป็นศาสนาพุทธเป็นหลักนะคะ ท่านมีความเลื่อมใสในศาสนาพุทธท่านรักคนนะคะ ประชาชนคนไทยทุกคนนะอยากให้ คนไทยทุกคนน่ะนับถือศาสนาพุทธแล้วก็มีใจเป็นคนพุทธนะคะ อยู่อย่างมีความสุขนะคะ อันนี้ก็ประวัติพระเจ้าทรงธรรมนะคะ แล้วให้อยากให้ทุกคนติดตามนะคะท่านนะคะ แล้วเดี๋ยวเชิญเข้าไปดูในวัดนะคะ วัดประดู่ทรงธรรมนี้นะคะ ที่นี่นะคะ เชิญทุกท่านมานะคะ มาดูนะคะ มีมนต์เวทมนต์คาถาให้ศึกษาเยอะแยะเลยนะคะค่ะ อัฐิของพระเจ้าทรงธรรมนะคะ มานมัสการท่านได้นะคะระลึกถึง แล้วก็มีประวัตินะคะ โดยเข้านะคะ โดยคร่าวๆเกี่ยวกับพระเจ้าทรงธรรมนะคะ อยากจะให้ทุกท่านมานะคะ มาแล้วก็ มาระลึกถึงพระมหากษัตริย์ของไทยเราอีกพระองค์หนึ่งนะคะ ที่รัก คนไทยมากเลย อยากให้คนไทยอยู่อย่างมีความสุขนะคะ อยากให้คนไทยอยู่อย่างมีความสุขอยู่ในความเป็นพุทธนะคะ ให้ ระลึกถึง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ อยากจะให้ทุกท่านมานะคะ มา ตรงนี้เป็นเจดีย์บรรจุพระบรมอัฐิพระเจ้าทรงธรรมค่ะ มีพระราชประวัตินะคะ เชิญนะคะทุกท่านนะคะ ภายในวัดประดู่ทรงธรรมนะคะ ยังมีโบสถ์มหาอุดนะคะ ที่พระเจ้าทรงธรรมท่านทรงมาปฏิสังขรณ์เอาไว้นะคะ มาบำรุงนะคะทำนุบำรุง นะคะ เชิญทุกท่านนะคะ มาชมได้นะคะ มีโบสถ์มหาอุดค่ะ วัดโบราณคดี